สวัสดีครับ จะมาสาธิตนะครับการพิมพ์ใบ Order เข้าห้องครัวนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Loyverse POS นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สาธิตนะครับ ผมจะใช้เครื่องกดขายหน้าร้านเนี่ยเป็น Sunmi รุ่น V2 นะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ครัวเนี่ยจะเป็น Sunmi Cloud Printer NT312 นะครับ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะฮะ ตัวนี้เครื่องพิมพ์เนี่ยจะมีไฟแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเราสั่งพิมพ์ไปนะครับ โอเค เริ่มเลย เวลา Loyverse เนี่ย เวลาเราสั่งพิมพ์เข้าห้องครัวเนี่ย ก็คืออันดับแรกเลยเราต้องตั้งค่าเครื่องพิมพ์ระหว่างเครื่องขายกับเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว แล้วก็กำหนดไว้ว่าให้เครื่องนี้พิมพ์ทั้งใบเสร็จแล้วก็พิมพ์ครัวด้วย 2 อย่างเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันพิมพ์นะ เดี๋ยวจะใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวเลย ซึ่งคนใช้งานเนี่ยสามารถใช้มือถือแท็บเล็ตอะไรก็ได้นะครับ อย่างอื่นก็ได้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยเป็นแบบอื่นได้ แต่การทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะฮะ เริ่มเลย เวลาเราจะให้พิมพ์ครัวเนี่ยเราก็ทำการจิ้มเลือกเมนูนะครับ ผมสั่งข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ 2 อย่างนะครับ เราให้กดคำว่าบันทึกนะครับ บันทึก ปุ๊บเป็นร้านอาหารก็จะบันทึกไว้ก่อนว่าเพราะว่าลูกค้าเขายังนั่งกินอยู่ยังไม่ได้จากไปไหนยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เวลาเรากดคำว่าบันทึกเนี่ยระบบมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นคำว่าตั๋ว Order แล้วตามด้วยเวลานะครับ ก็คือ 10:53 นาทีนะอันนี้ผมจะไม่แก้ไขอะไรเลยนะ แล้วกดบันทึกไปเลย ชึบ นี่ครับ สิ่งนี้จะพิมพ์เข้าไปที่ห้องครัวนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็น เป็นปี 2020 เป็นเดือน 12 วันที่ 20 นะครับ อันนี้จะเป็นเลขของตัวเครื่องนะครับ เป็นคือผมมามีเครื่องขายเยอะ เครื่องนี้เป็นเลขเป็นเครื่องที่ 23 แล้วนะครับ แล้วก็บิลที่ 7 ซึ่งเลขบนเนี่ยพูดตรงๆ คือมันอ้างอิงอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะคือบรรทัดที่ 2 นะครับ ซึ่งมันก็คือเป็นคำว่าตั๋ว Order 10:53 นาทีนะครับ แล้วก็เป็นรายการนะครับ ซึ่งถ้าเป็นร้านเล็กๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แบบว่า Order ไม่เยอะนะ แต่ถ้าร้านใหญ่ๆเนี่ยงงเลยนะครับว่าตั๋ว Order 10:53 คือใครอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำไปอะไรอย่างนี้ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคือใครกรณีที่ 2 นะครับ นี่ ผมจะสั่งเหมือนเดิมเลยข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็กดคำว่าชำระเงินโทษนะครับ กดคำว่าบันทึก นี่แต่เดี๋ยวเราจะแก้นะครับ แก้ไขคำว่าตั๋ว Order 10:55 เป็นคำอื่นนะครับเอาง่ายๆเลยผมก็เขียนว่าเป็นชื่อลูกค้าไปเลยคนหนึ่งนะครับ เช่นคุณเอก แบบนี้นะ ผมพิมพ์คำว่าคุณเอกเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าบันทึกครับ นี่ครับ ในห้องครัวก็จะพิมพ์ ลักษณะเดียวกับเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่าตรงตั๋ว Order จะเป็นคำว่าคุณเอกแทนนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่บ่งบอกว่า เป็นสินค้าออเดอร์เนี้ยเป็นของใครนะครับ คือตรงนี้ แต่เราจะมานั่งพิมพ์แบบนี้มันก็บางทีก็ไม่สะดวกนะครับ เราสามารถตั้งค่าไว้ก่อนได้ว่าจะให้เป็นคำว่าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำว่าโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3อะไรอย่างงี้พวกพักบิล1พักบิล2อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราตั้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ Loyverse POS นะครับ จะมีระบบ Back Office นะครับ เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเราสามารถ จะตั้งค่าจากที่ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปหาเองที่เครื่องนะครับ ขอให้เครื่องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นั่นเอง ก็เข้าที่หน้า Back Office นะครับ แล้วก็เข้าเมนูการตั้งค่านะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะ การตั้งค่าเชิงลึกเนี่ยผมมีวิดีโออื่นนะครับให้ดูก่อน ก็เราจะใช้ฟังก์ชันชื่อว่าเปิดตั๋วนะครับ เปิดตั๋ว ตั๋วของ Loyverse เนี่ยก็คือใบเสร็จนั่นแหละครับ มันแปลคำว่าตั๋วนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเขียนว่าใช้ชื่อตั๋วที่กำหนดเองนะครับ มันจะปิดอยู่ ปกติมันจะปิดอยู่ให้เรากดเปิดนะครับ เปิดฟุบนะครับ มันจะมีให้เราพิมพ์เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะ ถ้าของใครใหม่ๆเลยมันจะไม่มีไอ้คำพวกนี้นะ ผมตั้ง อันนี้ผมตั้งไว้แล้วเพื่อประหยัดเวลานะ ผมตั้งไว้โต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3โต๊ะ4โต๊ะ5นะครับ กลับบ้าน1กลับบ้าน2 3 4 5 Delivery 1 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกอ่ะ แล้วก็กดตรงนี้คลิกนะครับ เพิ่มนะครับ เนี่ย แล้วก็ผมจะใส่เป็นคำว่าโต๊ะ โต๊ะใหญ่นะ โต๊ะใหญ่ สมมุตินะครับ โต๊ะใหญ่ แล้วก็กดคำว่าบันทึกครับ ชึบ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้เปิดใช้ฟังก์ชันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปดูเครื่องขายของเรานะครับ คือแค่กดบันทึกมานะครับ เครื่องมันก็จะอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะรู้เรื่องอัตโนมัติเลย แบบนี้เดี๋ยวผมทำเหมือนเดิมนะครับ ผมสั่งข้าวขาหมู ข้าวมันไก่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดคำว่าบันทึกนะ นี่ครับ ครั้งนี้นะครับ มันจะมีรายการที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้โผล่ขึ้นมานะฮะ เช่นผมโต๊ะอันเนี้ยเป็นลูกค้าที่นั่งโต๊ะหนึ่ง ผมเลือกโต๊ะหนึ่งไปเลย จบนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวมันก็จะพิมพ์มา การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi อาจจะมีล่าช้านิดนึงนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับคำที่เราบรรทัดที่2เนี่ยจะกลายเป็นโต๊ะหนึ่งทันทีนะครับ นี่แบบนี้เลย คนในครัวก็จะรู้ว่าบิลนี้เป็นของโต๊ะหนึ่งนั่นเองนะฮะ กรณีผมจะชำระเงินและคือลูกค้าที่นั่งโต๊ะหนึ่งมาเมื่อกี้นี้เขาจะมาจ่ายเงินแล้ว ก็ให้เราเปิดคำว่าคลิกคำว่าเปิดตั๋วนะครับ ก็คือเปิดอะไรที่เราพักกันไว้นั่นเองนะครับ ก็จะเจอใบเสร็จที่เราพักกันไว้นะครับ ตั้งแต่ตั๋วออเดอร์ 10:53 คุณเอกอะไรเงี้ยสมมติว่าโต๊ะหนึ่งจะมาเช็คบิลแล้วผมก็คลิกเลือกโต๊ะหนึ่งนะฮะ แล้วกดชำระเงินครับ แล้วก็เลือกการประเภทการชำระเงินนะครับ คนนี้จ่ายเป็นเงินสด ก็เลือกเงินสดไปเลย รอสักครู่นะครับ นี่อันนี้คือใบเสร็จนะฮะ ใบเสร็จจะออกมาแบบนี้นะครับ หน้าตาใบเสร็จนะครับ ก็ในใบเสร็จจะมีระบุไว้ด้วยว่าโต๊ะหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นแบบเราอันนี้เองนะครับ สมมติว่าเป็นคำอื่นบ้างก็ได้นะครับ เช่นผมเหมือนเดิมเลยข้าวขาหมูข้าวมันไก่ชำระเงินแล้วก็โทษนะครับ บันทึก แล้วก็เลือกเป็น delivery นะครับให้รู้ว่าอันเนี้ยต้องทำใส่ห่อแล้ว ก็คลิกเลือกเป็น delivery นี่ ในห้องครัวก็จะเป็น Delivery โผล่มาแบบนี้นะครับเขาก็จะรู้ว่าอันนี้มันเป็นแบบ เป็นพวก Delivery นั่นเองนะครับกรณี เราเลือก Delivery 1ไปแล้วนะ Delivery 1เนี่ยจะหายไปนะครับก็คือถ้าผมเลือกข้าวขาหมูข้าวมันไก่แล้วกดบันทึกเนี่ยสังเกตว่า Delivery 1 หายไปนะ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องตั้งเป็น1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9 10อะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้ซ้ำกันไม่ได้นะครับใช้แบบซ้อนกันไม่ได้เราต้องสร้างไว้เราต้องรู้ว่าร้านเราเนี่ยออเดอร์เยอะแค่ไหนนะครับต้องพักบิลรอกันนานแค่ไหนนั่นเองนะครับ โต๊ะหนึ่งสังเกตว่าโต๊ะหนึ่งกลับมาแล้วเพราะว่าผมชำระเงินไปแล้วนะฮะอันนี้ผมเลือกมันกลับบ้านแล้วกัน กลับบ้าน รอมันพิมพ์ ก็จะเป็นกลับบ้านนะครับนี่ แล้วผมพักบิลอีกทีนึงอ่ะกลับบ้าน หนึ่งจะหายไป นะครับเนี่ยจะไม่มีกลับบ้านหนึ่งนะเพราะว่าถูกใช้ไปแล้วนะครับการจะใช้กลับบ้านหนึ่งหรือโต๊ะอะไรเงี้ยเราต้องชำระเงินก่อนนะครับเช่นอันนี้ผมกดชำระเงิน อันนี้กลับบ้านนะกับชำระเงินเงินสด แล้วมันพิมพ์ไปเสร็จไปนะครับแล้วผมจะเลือก อันนี้ยังไม่ได้เลือกอะไรเลยมันเลยเป็นแบบนี้นะโทษเอาใหม่นะครับข้าวขาหมูข้าวมันไก่บันทึกแล้วก็เลือกเป็นกลับบ้าน2แล้วก็ นี่กลับบ้าน2นะครับ จะให้กลับบ้าน2คืนมาเราต้องทำการปิดบิลกลับบ้าน2ก่อนนะครับเราเลือกกลับบ้าน2ขึ้นมาเราชำระเงินก่อน นะฮะอันนี้เป็นกลับบ้าน2เนี้ยคิดเงินละเพราะฉะนั้นกลับบ้าน2จะต้องมีแล้วเวลาเรากดบันทึกเนี่ยกลับบ้าน2จะอยู่ใน list นะครับแบบนี้นั่นเองคือมันใช้ซ้อนใช้เหมือนเดิมไม่ได้นะครับโต๊ะ5อะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือ สิ่งที่มันจะออกมานะครับเวลาเราตั้งค่าเครื่องพิมพ์ครัวนั่นเองนะฮะมาดูเรื่องคอมเมนต์กันบ้างนะครับมันจะมีคอมเมนต์อยู่เช่นข้าวมันไก่นะครับกดบันทึก แล้วก็ เราจะใส่คอมเมนต์ว่าไม่เอา อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถมาคลิกเลือกเลยตรงนี้ได้นะเราต้องเลือกตัวที่กำหนดเองนะครับแล้วเราก็พิมพ์เองตรงนี้เราก็พิมพ์เองนะครับเช่นโต๊ะ10นะมันจะมีคำว่าความคิดเห็นอยู่ด้านล่างเนี่ย อันเนี้ย สมมติว่าลูกค้ามีอะไรคอมเมนต์มาเราอยากจะคอมเมนต์เข้าไปห้องครัวด้วยเช่นผมบอกว่าแยก อันเอาไม่หนังกันไม่หนังนะอันนี้สมมุตินะ ข้าวมันไก่ไม่หนัง โอเคแล้วก็บันทึกไป เนี่ยครับผมว่าไม่หนังมันจะออกมาเป็นคอมเมนต์อยู่ด้านล่างแบบนี้นะฮะให้พ่อครัวรู้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพิมพ์ออเดอร์เข้าห้องครัวนะครับใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยทักมาได้เลยนะอันนี้ผมทำวิดีโอให้ดูคร่าวๆนะครับจริงๆมันน่าจะซับซ้อนมากกว่านี้พอสมควรเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ